สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Wanida Chanel จะมาบอกเทคนิคการเปลี่ยนภาษาใน App Store ของ iPhone นะครับ เนื่องจากบางท่านก็ได้ซื้อ iPhone ต่อจากเพื่อนหรือบางท่านก็ญาติพี่น้องให้มา แล้วจะเอามาใช้ที่ประเทศไทย แต่เจ้า App Store ดันเปลี่ยนภาษาเป็นไทยไม่ได้ วันนี้เรามีวิธีเปลี่ยนที่ผมเคยลองใช้มาแล้วได้ผล ก็เลยมาบอกให้ทุกคนได้ลองใช้เพื่อเป็นประโยชน์กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เลือกไปตรงที่ตั้งค่านะครับ ให้กดเข้าไปตรงที่ตั้งค่า จากนั้นให้เลื่อนลงมาตรงที่คำว่าทั่วไป แล้วก็กดเลือกเลยนะครับ จากนั้นให้เลื่อนมาตรงที่ภาษาและภูมิภาคนะครับ แล้วกดเลือกเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วให้เลื่อนตรงมาคำว่าภูมิภาคนะครับ แล้วก็เลือกเข้าไปในภูมิภาคเลย เข้ามาดูว่าท่านได้เลือกภาษาไทยไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าเลือกภาษาไทยแล้ว แต่ว่า App Store ของท่านยังไม่เปลี่ยนภาษาให้ ก็กดย้อนกลับไปนะครับ มาดูตรงที่ลำดับภาษานะครับ ก็ให้เลือกลำดับภาษา ก็คือภาษาไทย ภาษาอีกภาษาก็คือฝรั่งเศสหรืออะไรก็ได้นะครับ และอีกภาษาก็ภาษาอังกฤษ ให้เลือก 3 ภาษาไว้ก่อนนะครับ เลือกภาษา 3 ภาษาแล้วนะครับ อันดับต่อไปก็คือภาษาที่สำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้แอปของเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือใส่ภาษาลาวเข้าไปนะครับ ครับผมฟังไม่ผิดนะครับ ให้ท่านเลือกภาษาลาวเข้าไปนะครับ แล้ว App Store ของท่านก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือให้ท่านเพิ่มลำดับภาษา ให้เลือกภาษาลาวเพิ่มเข้าไปอีกนั่นเอง วิธีนี้ผมใช้กับเครื่องที่ได้มาจากฝรั่งเศส เยอรมัน สวิส โซนยุโรปนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าโซนอื่นใช้ได้หรือเปล่านะครับ มีเรื่องราวที่ดีจะนำมาบอกกล่าวกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ